ศิษย์หลานข้าระวังอย่าหลงผิดตอนที่ 6 ชายแก่ตะลึงไปพักจากนั้นยิ้มราวกับเข้าใจอะไรสักอย่างก่อนจะเอ่ยด้วยสีหน้าที่ชั่วร้ายเจ้าหนูเจ้ากลัวหรืออวินเจียวคิ้วขมวดมองไปยังฝ่ายตรงข้ามอีกครั้งไม่ตอบ ชายแก่คิดว่าตัวเองทายถูกตบไหล่ของนางเบาๆพร้อมเอ่ยด้วยสีหน้าของคนที่ผ่านมาก่อนว่า ไม่ต้องห่วงมีข้าอยู่ทั้งคนเรื่องแบบนี้ข้าเห็นมาเยอะแล้วเดี๋ยวก็ชินเจ้าทำเพียงแค่เขย่ากระดิ่งก็พอพูดจบก็ตกตัวเองแรงๆหนึ่งที ก็เพราะมีท่านนั่นแหละถึงต้องเป็นห่วง จริงสิยันไล่ผีที่ข้าให้เจ้าตอนอยู่ในอารามหลักเขาเพิ่งนึกขึ้นได้อวินเจียวคลำไปที่กระเป๋ากางเกงก่อนจะหยิบยันที่ยับยุยี่ทั้งปึกที่เขายัดให้นางตอนออกจากอารามคืนไปยันวิเศษนี้นี่ต่างจากกระดาษชำระก็แค่ขั้นตอนฟอกขาวแล้วมั้ง ใช่ อันนี้แหละเขารับยันปึกนั้นโบกไปมาราวกับจะอวด นี่เป็นยันวิเศษที่ข้าใช้เวลานานมากถึงจะวาดออกมาได้เอาไว้ขับไล่สิ่งชั่วร้ายแต่ก่อนข้าขายใบละ2 ตำลึงเชียวนะพูดแล้วก็นับ20ใบออกมา พิธีไล่ผี40ตำลึงจริงๆด้วย นับเสร็จเห็นนางยังทำหน้าสงสัยชายแก่คิดไปคิดมา จากนั้นก็หยิบยันสีม่วงที่เก็บไว้ในตัวออกมาอย่างกับของรักของหวงถ้าเจ้ากลัวจริงๆก็ถืออันนี้ไว้อวินเจียวก้มลงมองพบว่านั่นเป็นยันสีม่วงที่ไม่เหมือนกับยันอันอื่นนอกจากไม่ยับเท่าอันอื่นแล้วบนนั้นยังมีรูปร่างซับซ้อนที่วาดด้วยหมึกสีแดงสดไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าตัวหนังสือบนนั้นดูมีชีวิตราวกับมีพลังบางอย่างไหลเวียนอยู่ด้านในนางเอื้อมมือออกไปรับ นี่คือดูก็รู้ว่าคนละสไตล์กับกระดาษชำระปึกนั้น นี่เป็นยันวิเศษชั้นสูงสำหรับปราบมารเลยนะมีแค่คนที่มีวิชาชั้นสูงเท่านั้นถึงจะวาดออกมาได้ ในโลกนี้คนที่วาดยันม่วงนั้นมีนับคนได้ใบนี้เป็นของตกทอดมาจากอาจารย์ของข้าเหลือแค่ใบนี้ใบเดียวแล้วข้ายังไม่กล้าที่จะหยิบออกใช้เลย เขาพูดอย่างจริงจัง แค่มียันใบนี้ไม่ว่ามารหรือปีศาจร้ายก็ไม่อาจเข้าใกล้ตัวได้ พูดจบก็มองคนที่ใกล้จะไม่ไหวบนเตียงถอนหายใจเฮือกหนึ่งก่อนเอ่ย แต่ว่าเจ้าหนุ่มนี่อาการประหลาดเสียจริงหนักกว่าทุกคนที่ข้าเคยเจอมา เจ้าจะกลัวก็เป็นเรื่องธรรมดา เขาพิจารณาหน้าของคนที่อยู่บนเตียงพูดพลางเดินไปเข้าไปใกล้ ดูสีหน้ามัวหมองขนาดนี้ราวกับว่าจะ สิ้นใจอวินเจียวพูดขัด ใช่ใช่ชายแก่พยักหน้าอย่างแรงราวกับจะสิ้นใจที่สำคัญยังมีรอยจ้ำเลือดราวกับคนตายดูท่าทางสิ่งที่รังควานเขาคงไม่ธรรมดา อย่างดีที่แม่ลูกสองคนนั้นมาหาข้า หากเป็นอย่างนี้ต่อไปเขาคงอยู่ไม่รอดถึง1 เคอ 5 นาทีอวินเจียวพูดขัดก่อนที่จะเปลี่ยนวิธีการพูดอีกแบบไม่ถึงครึ่งเคอเช่นนี้เราต้องรีบแล้วชายแก่สีหน้าจริงจังขึ้นมาทันตาพลางส่งสัญญาณให้นางสั่นกระดิ่งพลางยกยันวิเศษในมือขึ้นแล้วชี้ไปยังคนที่นอนอยู่บนเตียง เขาคงทนได้อีกไม่นานทั้งที่ยังหายใจอยู่แต่หน้าอกกลับไม่มีการขึ้นลงราวกับ ข้างบนมีคนทับอยู่ ใช่ราวกับมีคนเอ๊ะชายแก่อึ้งก่อนที่จะเอ่ยถามเจ้ารู้ได้ยังไง อวินเจียวหนันหน้าไปสีหน้าของนางยังคงแน่นิ่งราวกับภูผาพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย อ๋อเมื่อกี้ข้าเดินเข้ามาถึงก็เห็นแล้วมีหญิงสาวชุดแดงที่ตัวอาบเลือดทับอยู่บนตัวเขา นางกำลังบีบคอเขาอยู่ พูดจบก็ชี้ไปยังกลางเตียง ท้องของนางเปิดเป็นหลุม ตอนนี้บนเตียงมีแต่เครื่องในนางบริเวณรอยจ้ำเลือดก็คือบริเวณที่เครื่องในหล่น ชายแก่ ผีสาว นี่เจ้ากำลังแกล้งข้า อ๋อจริงสิอวินเจียวเอ่ยต่อถ้าท่านเดินหน้าอีกก้าวเดียว ก็จะเหยียบไส้ที่นางทำตกไว้ที่พื้นแล้ว ชายแก่รู้สึกว่าขาแข็งไปชั่วขณะมือสั่นงึกๆก่อนที่ยันวิเศษจะหลุดมือและปลิวออกไปทั้งกอง เพียงชั่วขณะยันสีเหลืองกองใหญ่ถูกสาดเข้าไปที่เตียงแต่ก่อนที่ยันจะล่วงลงเตียงนั้นราวกับโดนอะไรบางอย่างพรึบไฟลุกไม่ขึ้นทันใดนั้นห้องที่มืดมิดนั้นสว่างไสวขึ้นมาทันตา ตามมาด้วยเสียงระเบิดและเสียงกรีดร้องอย่างทรมานที่คนธรรมดาไม่อาจร้องออกมาได้ ทันใดนั้นทั้งห้องก็ถูกปกคลุมไปด้วยเสียงกรีดร้องแหลมสูงและลมที่เย็นยะเยือก ไม่เพียงเท่านี้หลังจากเสียงกรีดร้องที่ทรมานนั้นดังขึ้นบนเตียงก็ค่อยๆปรากฏร่างสีแดงขึ้นมาทีละน้อยนั่นเป็นร่างของหญิงสาวผมยาวตรงแผ่อยู่บนเตียงชุดสีแดงทั้งตัวท้องของนางถูกผ่าออกเป็นหลุมใหญ่อวัยวะภายในของนางกำลังไหลออกมาเป็นกอง สีแดงแสบตาไหลไปทั่วพื้นยังสามารถได้ยินเสียงเลือดหยดเบาๆอยู่ข้างหูพอสังเกตชัดๆถึงพบว่านางไม่ได้สวมชุดสีแดงแต่เป็นชุดที่ถูกเลือดย้อมจนเป็นสีแดงต่างหาก ผีสาวตนนั้นเหมือนถูกยันวิเศษเมื่อกี้ทำร้ายมือทั้งสองข้างจับหน้าแล้วร้องออกมาอย่างทรมานไม่สามารถมองเห็นหน้าตาของนางได้ชัดเจน เห็นเพียงแค่ลูกตาที่กลมโตถลึงออกมาจากร่องนิ้วตาของนางราวกับจะหล่นลงมาได้ทุกเมื่อกำลังจ้องมองไปยังชายแก่ไปวีที่ยืนอยู่ข้างเตียง จู่ๆก็เห็นภาพที่น่าสะพรึงเข้าอย่างจังชายแก่หน้าซีดไปในทันตาเขาตาเบิกโพลงร่างกายสั่นแล้วสั่นอีกราวกับคนบ้ากว่าจะหาเสียงตัวเองเจอก็พูดได้แค่เพียงไม่กี่คำพาผีผีผีชายแก่ร้องออกมาเสียงดังภาพลักษณ์นักพรตภาพลักษณ์เสวียนเหมือนอะไรล้วนโยนให้หมากินไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นปฏิกิริยาการตอบสนองโดยธรรมชาติหรือเปล่าเขาควักยันที่เหลือรวมทั้งตำราในมือนั้นสาดไปทางผีสาวจากนั้นก็ได้ยินเสียงผีสาวกรีดร้องออกมาอย่างทรมานอีกรอบ ชายแก่กลับหันหลังวิ่งไปทางประตูอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังไม่ลืมที่จะลากอวินเจียวไปด้วย ผีผีมีผีจริงๆด้วย W W อวินเจียวไหนบอกเชี่ยวชาญไงเขาไม่ได้มาจับผีเหรอ หนีเร็วหนีเร็วเขาไล่ผีมาตั้งหลายครั้งนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นผีอย่างจังแล้วยังเป็นผีพยาบาทอีกตายแน่ๆอาจจะเป็นเพราะรีบร้อนเกินไปทั้งที่ประตูเป็นเพียงประตูไม้เก่าๆแต่ชายแก่ดึงหลายครั้งก็ยังดึงไม่ออกสักที ส่วนผีสาวทางนั้นเหมือนกับจะฟื้นจากการถูกโจมตีด้วยยันวิเศษแล้ว ยันวิเศษที่ชายแก่โยนไปเมื่อกี้ดูก็รู้ว่าโยนไปมั่วๆอีกทั้งไม่ได้ท่องคาถาพลังยิ่งอ่อนกว่าครั้งแรกทำให้ผีสาวแค่นิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะหันมาจ้องทั้งสองคนเขม็งงอในเวลานี้ทั้งสองถึงจะเห็นใบหน้าของนางอย่างชัดเจนเป็นใบหน้าที่กำลังเน่าเละตาข้างหนึ่งหายไปเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่หลุมที่ว่างเปล่า ส่วนอีกข้างกรอบตาหายไปเหลือเพียงแค่ลูกตาเปล่าๆอีกทั้งบางครั้งยังไหลออกมาน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ศิษย์หลานข้าระวังอย่าหลงผิดตอนที่7ผีสาวราวกับถูกผ้ายันเมื่อกี้กระตุ้นให้โกรธรอบกายของนางค่อยๆปลดปล่อยหมอกสีแดงทันใดนั้นทั้งห้องกลายเป็นสีแดงราวกับเลือด หาที่ตายผีสาวตะโกนอย่างโกรธแค้น พร้อมพุ่งพรวดเข้ามาหาทั้งสองคนอย่างรวดเร็ว ตายแน่ๆชายแก่ลนลานยิ่งกว่าเดิมใช้มือทุบประตูอย่างแรงประตูนี้ทำไมถึงเปิดไม่ออกกันอวินเจียวก้มลงมองก่อนที่จะพูดขึ้นกลอนประตูกลอนประตูยังไม่ได้ดึงออกประตูเปิดออกสิแปลก ชายแก่อึ้งไปทีหนึ่งก่อนจะหันไปดึงกลอนประตูแต่ก็ไม่ทันการผีสาวกระโจนเข้ามามือที่อาบเลือดทั้งสองข้างของนางกำลังจะบีบเข้าไปที่คอของทั้งสองคนอวินเจียวยกมือขึ้นในทันใดเอายันม่วงที่ชายแก่ยัดให้นางเมื่อกี้แปะแปะเข้าที่ไปหน้าผากของผีสาว อากก ผีสาวหยุดชะงักพร้อมกรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่ทรมานกว่าครั้งก่อน10 เท่าเห็นแต่เพียงขอบยันม่วงนั้นมีไฟสีม่วงลุกไหม้ขึ้นชั่วพริบตาเดียวก็ลามไปยังทั้งร่างของผีสาวจากนั้นหมอกสีแดงรอบห้องค่อยๆหายไปผีสาวกลิ้งอยู่บนพื้นอย่างปวดร้าวร่างที่น่ากลัวนั้นเลือนหายไปทีละน้อย ก่อนร่างนั้นจะหายไปอย่างหมดสิ้น นางหันกลับมาจ้องทั้งสองคนอย่างเคียดแค้นก่อนที่จะกลายเป็นก้อนหมอกแดงพุ่งออกจากหน้าต่างทางซ้ายแล้วหนีไป แต่ในห้องกลับมีเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นดังขึ้นว่า วันที่15เดือน7วันที่พลังงานหยินหนักที่สุดข้าจะกลับมาแก้แค้น พูดจบภายในห้องเงียบสงบลงอีกครั้งจากนั้นไฟสีม่วงนั้นก็ได้หายไปห้องที่เดิมทีนั้นเย็นเยือกอบอุ่นขึ้นแสงอาทิตย์สอดส่องเข้ามาทำให้ภายในห้องสว่างขึ้นในทันตา ชายแก่โล่งอกก่อนที่จะล้มลงไปนั่งกับพื้นหอบหายใจอย่างหนักรอดแล้ว น่ากลัวเสียจริงไม่คิดว่าหมู่บ้านเล็กแค่นี้จะมีผีร้ายขนาดนี้ยังดีที่อาจารย์ปู่คุ้มครองไม่งั้นชีวิตเขาคงต้องทิ้งไว้ที่นี่แล้ว ชายแก่หันกลับไปมองอวินเจียวที่ยืนตัวตรงสีหน้าไม่เปลี่ยนตั้งแต่ต้นจนจบอดไม่ได้ที่จะชื่นชมว่าไม่เลวนี่เจ้าหนูในสถานการณ์เช่นนี้ เจ้ายังสงบได้ขนาดนี้ได้อยู่ต่อหน้าผีร้ายกลับไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อยสมแล้วที่เป็นคนในเสวียนเหมินอวินเจียว สงบอะไรละนางกลัวจะตายอยู่แล้วเป็นโรคอัมพาตใบหน้าจะให้นางทำยังไง อีกอย่างนางแค่ขาชาขยับไม่ได้เท่านั้นเอง แม่เอ้ยที่แท้นางก็เห็นผีจริงๆด้วยแต่ไม่เห็นมีคนบอกนางเลยว่าผีน่ากลัวขนาดนี้ ท่านเซียนลูกข้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ อาจจะเป็นเพราะด้านในเสียงดังเกินไปด้านนอกเสียงของผู้เป็นแม่ถามไถ่ขึ้นมา ทันใดที่ได้ยินเสียงจากภายนอกชายแก่ที่เดิมยังนั่งหมดแรงอยู่ที่พื้นนั้นลุกขึ้นยืนทันทีสะบัดเสื้อผ้าแรงๆลูบผมที่ยุ่งเหยิงใบหน้าปราศจากความหวาดกลัวกลายเป็นนักพรตผู้บำเพ็ญเซียนผู้มากความสามารถทันทีดูไม่ออกเลยว่าเมื่อกี้กลัวจนเยี่ยวหดตดหายความเร็วในการเปลี่ยนหน้าที่เรียกว่าเข้าขั้นมืออาชีพ อวินเจียวสำนักเสวียนเหมินดั้งเดิมอะไรกันสำนักหมอผีดั้งเดิมมากกว่า เข้ามาได้ทางนั้นชายแก่ก็ได้เปิดประตูออกก่อนที่จะเอ่ยด้วยสีหน้าที่ลึกล้ำว่าผีร้ายถูกขับไล่แล้วลูกเจ้าปลอดภัยแล้ว หญิงสาวผู้เป็นแม่ได้สบตากับลูกชายคนโตสีหน้าดีใจแล้วเดินไปยังข้างเตียงอย่างรวดเร็ว อาจจะเป็นเพราะไม่มีผีสาวเกาะอยู่ชายหนุ่มบนเตียงสีหน้าดีขึ้นไม่น้อยรอยจ้ำเลือดบนตัวก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยหายใจอย่างคงที่ค่อยๆลืมตาขึ้นมา ลูกๆเป็นอย่างไรบ้างหญิงสาวผู้เป็นแม่เรียกขานอย่างร้อนใจนี่แม่เอง ท่านแม่ชายหนุ่มที่อยู่บนเตียงเรียกหญิงสาวด้วยเสียงแหบพร่าราวกับยังไม่ตื่นเต็มที่ นิ่งไปสักพักราวกับนึกอะไรขึ้นได้ชายหนุ่มตาเบิกโตสีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจับมือของแม่ตัวเองพร้อมเอ่ยท่านแม่คือแม่สู้เหนียงข้าเห็นแม่สู้เหนียง นางกลับมาแล้ว คือนางจะฆ่าข้า หญิงสาวผู้เป็นแม่ได้ยินดังนั้นสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีในแววตาฉายแววความเกลียดพร้อมเอ่ยถุยที่แท้ก็นางชั้นต่ำนางยังกล้ากลับมาทำร้ายเจ้าหญิงสาวผู้เป็นแม่โกรธเป็นอย่างมากแต่ก็ยังคำนึงถึงว่ามีคนนอกอยู่จึงไม่ได้เอ่ยอะไรต่อแต่หันกลับไปปลอบลูกชายที่อยู่บนเตียงลูกข้าอย่ากลัวข้าเชิญท่านเซียนมาแล้ว มีท่านเซียนอยู่ นางชั้นต่ำทำร้ายอะไรเจ้าไม่ได้ ใช่แล้วน้องรองลูกชายคนโตที่ยืนอยู่ด้านข้างเอ่ยเสริมพวกข้าขึ้นเขาไปเชิญท่านเซียนจากสำนักชิงหยางมา ท่านเป็นคนช่วยเจ้า ลูกชายคนรองหันไปมองไปวีที่ยืนอยู่หน้าประตูใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวจึงดีขึ้นบ้าง หญิงสาวผู้เป็นแม่ก็รีบขอบคุณท่านเซียนท่านเซียนพลังเก่งกาจจริงๆช่วยให้ลูกข้าฟื้นได้เร็วขนาดนี้ ไปวิพลันนึกถึงยันม่วงที่ถูกใช้ไปทันใดรู้สึกเจ็บใจเบาๆนั่นเป็นยันม่วงใบเดียวในสำนักแล้ว40ตำลึงนี่มันขาดทุนชัดๆขาดทุนย่อยยับด้วย ทันใดนั้นก็นึกถึงคำพูดของผีสาวก่อนจากไปจึงรู้สึกกังวลขึ้นมาผีร้ายนั้นไม่ได้ถูกกำจัดอย่างหมดสิ้นเห็นได้ชัดว่านางคงเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นเขากับเจ้าหนูนี่แล้วและคงไม่ปล่อยคนในบ้านนี้ไปแน่ถูกผีร้ายตามรังควานไม่ใช่เรื่องดีอะไรเลย เจ้าทั้งสามอย่าเพิ่งวางใจเร็วเกินไปชายแก่เอ่ยตักเตือนผีที่ตามรังควานลูกชายเจ้าเป็นผีพยาบาท ตอนนี้พวกข้าขับไล่นางได้แค่ชั่วคราว รอนางฟื้นพลังเมื่อใดคงจะกลับมาอีก อะไรนะทั้งสามได้ยินเช่นนั้นสีหน้าเปลี่ยนไปทันตาหญิงสาวผู้เป็นแม่ถามอย่างร้อนรนว่างั้นจะทำอย่างไรกันท่านเซียนท่านต้องช่วยพวกข้านะ นั่นสิท่านเซียนลูกชายคนโตก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวพร้อมเอ่ยท่านมีพลังที่เก่งกาจต้องมีวิธีเป็นแน่ คือเขามีวิธีสิแปลกนั้นเป็นผีร้ายนะโดยปกติต้องใช้นักพรต 4-5 คนถึงจะสยบได้แล้วต้องเป็นนักพรตที่มีพลังมากด้วยเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่เพราะยันม่วงที่สืบทอดต่อมาจากอาจารย์ปู่เขากับเจ้าหนูคงต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่แล้ว ชายแก่กระวนกระวายในใจ รู้สึกเสียใจที่ทำไมตัวเองต้องเผลอปากพูดเรื่องนี้แต่ใบหน้ากลับยังคงรักษาสภาพที่เป็นนักพรตบำเพ็ญเซียนไว้เพียงแต่หางตามองขอความช่วยเหลือไปยังอวินเจียวที่อยู่ข้างๆเจ้าหนูทำอย่างไรดี อวินเจียวมองทำไมเป็นคนเริ่มก็ต้องจัดการเอง ข้าคิดว่าเจ้าหนูอย่าใจร้ายอย่างนี้สิไปวีจะร้องให้ออกมาอยู่แล้วไหนความรักต่อผู้ร่วมสำนักข้าคิดว่าพวกเจ้า พวกท่านกับผีสาวตนนั้นเป็นอะไรกันอวินเจียวถอนหายใจเฮือกหนึ่งก่อนจะเอ่ยปากถาม แม่ลูกทั้งสามคนอึ้งไปสักพักก่อนสีหน้าจะเปลี่ยนไปพร้อมกันโดยเฉพาะหญิงสาวผู้เป็นแม่สายตากรอกไปมาอย่างเลิ่กลั่กพร้อมตอบอย่างเลี่ยงๆว่าเป็นอะไรกัน เมื่อกี้พวกท่านเรียกนางว่าแม่สู้เหนียงอวินเจียวพูดอย่างตรงประเด็นพวกเขาไม่ได้หูหนวกถ้าพวกท่านไม่พูดความจริงพวกข้าก็ยากที่จะช่วยพวกท่านได้ ชายแก่เพิ่งจะเข้าใจครอบครัวนี้กับผีสาวตนนั้นรู้จักกันเป็นแน่เจ้าหนูพูดถูกเรื่องต่างๆต้องมีเหตุมีผลผีสาวตนนั้นไม่ทำร้ายคนโดยไร้สาเหตุเป็นแน่ ถ้าพวกเจ้าไม่พูดความจริงพวกข้าเกรงว่ามีใจช่วยก็คงจะช่วยไม่ได้